เนี่ยพี่บ่าวหลบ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 
เอ้ย งั้น อันช็อกคุณหมอก็ได้
เออ
เออ
ไม่
เออนั่นแหละ เอาใครมาแล้วเนี่ย
พี่บ่าวหมอต่อยคืนน่ะ
เอา ก็อยากมีเรื่องกับคุณหมอเอง
พี่หมอต่อยคืนน่ะ หมออุซองแทฮีหมอต่อยเบลล่าน่ะ
เอา
เนี่ยหมอต่อยเนี่ยหมอตามเบลอยู่เนี่ย
หมอ
เออมันด่าเบล fuck you โอ้ยเบลโดนต่อย
เอา เออเอา ปั้นสิครับ
โอ้ตายแล้วทำไมมันโหดขนาดนั้นนะ
เอ อสู้มันเออสู้มันเออ
เออ เออไปสู้เลย
เฮ้ยเรียกน้องเรียกน้องคุณไปเดเรียกน้องให้น้องฮันมาแล้ว
ไม่เอา
ไอ้น้อง
เอาแล้วไปกัดมัน
มันต่อยมาทำไม
ต่อย โอ้ โห โอ้โห เอา
โดนเสือตัวเองก็ยัง
เอาตายแล้วมันมากัดผมแน่นอนเลยนี่แล้วนี่แล้วนี่แล้ว
พี่เบาหนี พี่เบาหนี
นี่กันนะ โอ้
ไอ้เหี้ย
โอ้
ปังเขาให้จบ
แล้วไปยิงสัตว์เลี้ยงมันทำไมสัตว์เลี้ยงใครเนี่ย
ยิง ชิบหายแม่งไม่ตาย
แล้วสัตว์เลี้ยงของใครนั้น
พี่เบา ออกไปเด้
เอาแล้วมันกัดเจ้าของเลยเนี่ยนะ
ให้ตายเถอะให้ตายเถอะกัดเจ้าของเหรอ ให้ตายเถอะอีหนู
เออ โอ้
ทำยังไง
มันกัดเจ้าของ
ถ้าเป็นอย่างนี้อ่ะมันต้องส่ง
ไปฝึก
กรมปศุสัตว์แล้ว
พี่บ่าว
นั่นสิคะ
ไอ้เหี้ยโคตรจี้เลย
เออต้องส่งกรมปศุสัตว์
ของไฟเดย์อะดิไฟเดย์เรียกมา
จะให้กัดหมออ่ะ
เฮ้ยตอรอมาเหรอบอกตอรอหน่อย
เอาแล้วทำไมกัดคุณแล้วคุณ
เวรละ เวรละ เฮ้ยทำไงดีเออทุกคนทำตัวให้ปกติที่สุด
ก็บอกว่าเออเนี่ยเสื้อมันกัดหมอแค่นั้นเลย
โอเคโอเค
จบนะ
มาหรือเปล่าไม่ได้มานี่
เมื่อกี้ได้ยินเสียงฮอมางั้นเรารีบไปกันดี
ไม่มาใช่ไหม
มาตกใจงั้นรีบไปกันเถอะค่ะ
กว่าเหอะไปเถอะ อะไรวะเนี่ย